สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถสวิฟต์กันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ เคลียร์ชัดทุกทัศนวิสัยนะครับเข้มแค่ไหนก็เคลียร์นะครับ จุดเด่นของ สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ ก็จะ เป็นตัวนี้นะครับ สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะครับของ สาม เอ็ม นะครับ เป็นตัวท็อป สุดในซีรีส์ของเซรามิกนะครับ คุณสมบัติเด่นของ สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ วิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับ ภาพคมชัดนะครับ เข้มแค่ไหนก็เคลียร์นะครับ เคลียร์ชัดทุกสัญญาณดิจิตอลนะครับบล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ ลดรังสี ยู วี อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟิล์มโทนสีเทาฟ้าช่วยลดแสงจ้าได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ เทคโนโลยีนวัตกรรมเฉพาะจาก สาม เอ็ม เพื่อรถ อี วี นะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของ สาม เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีของที่ร้านนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ของ สาม เอ็ม นะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ ก็ทางร้านก็มีเบอร์ สองสิบห้า ด้วยนะครับ เป็นเบอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง สาม บานหน้าเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน สาม บานหลังเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านในใสเคลียร์ละเอียดครับขี่ได้มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อฟิล์ม สาม เอ็ม Ultra Clear ในโซนหลังก่อนนะครับ เป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้มแต่เคลียร์นะครับ ตัวนี้ของ สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ ก็อันนี้ก็มีโลโก้ สาม เอ็ม นะครับ ก็ ส่วนโซนหน้านี้จะเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คมชัดนะครับ ขับขี่ได้สบายใจนะครับ อันนี้ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับ ก็อยากได้ฟิล์มใสๆเคลียร์ๆนะครับ สามบานหน้าขับสบายได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็กันร้อนดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซีรีส์รันเมดนะครับ เซรามิก ไอ อาร์ ศูนย์ห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนหน้ากันหนึ่งหน่อยนะครับ ลักษณะโซนหน้านะครับ ใสเคลียร์นะครับ ดู ด้านนอกดำเงาสวยนะครับ ด้านในใสเคลียร์นะครับ คมชัดมุมมองนะครับ ตัวนี้ แนะนำนะครับ ลูกค้า รถใช้งานเองนะครับ ติดฟิล์มคุณภาพสูงนะครับ อย่างแบรนด์ สาม เอ็ม นะครับ มาตรฐานโลกอยู่แล้วนะครับ ก็เชื่อใจมั่นใจได้นะครับ ว่าฟิล์มคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็รถดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ติดฟิล์มแล้วรถดูใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการเข้ามาปรึกษางานฟิล์มกรองแสง กับทางร้านได้นะครับ มีหลายท่านนะครับ ขับรถเข้ามาปรึกษาที่ร้านนะครับ เราให้คำปรึกษา อย่างดีนะครับ แนะนำฟิล์มที่คุณภาพดี แล้วก็มีเปรียบเทียบสีฟิล์มให้เหมาะสมกับลูกค้าจริงๆนะครับ หลายคนเข้ามาแก้งานจาก ที่อื่นนะครับ เพราะว่าติดฟิล์มสีเข้มมาแล้วเราก็ก็มาจบตัวที่ สาม เอ็ม Ultra Clear ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการอุดหนุนมาตลอดนะครับ ผมมากครับ